ครับสวัสดีครับจากช่องชัชชัยภูมิชัยภูมิชัยภูมิบ้านเราเนี่ยครับ มาอีกแล้วครับ4ประตู กับคันนี้ Direct Injection ปี 2004 นะครับกระจกไฟฟ้าด้วย นะสวยงามสวยงาม ก่อนหน้านั้น4ประตู ที่ผมลงไว้2คันนั้นขายไปหมดแล้วขายไปหมดแล้วอันนี้คันใหม่มาอีก อันนี้ก็ราคาบอกเลยก็แล้วกัน 180,000 นะ 180,000 มาต่อรองกันได้นะ เดี๋ยวผมจะประสานเจ้าของรถให้นะครับ ก็โทรมาเบอร์ช่องชัชภูมิก็ได้นะครับนี่ 0649427158 นะ สนใจก็ทักมาได้ สำหรับคลิปก่อนหน้าที่ผมเคยลงไปเหลืออยู่โฟวินอยู่คันหนึ่งนะ4ประตูโฟวินนะ ไม่มั่นใจว่าขายอยู่เท่าไหร่นะ180,000หรือ 190,000ยังไงก็โทรสอบถามมาได้ถ้าใครอยากได้นะครับอยากได้รถอยากลองมาดู มันสวยบอมันเป็นจังใดมันดีบอ อันนี้ก็สำหรับคันนี้ก็ ปี 2004 นั่นแหละ Direct Injection อันนี้ก็ท่านก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับดู ภายนอกแล้วก็ภายในนะ ท่านใดสนใจก็ทักมาถามมาได้นะครับเบอร์ทางช่องชัชภูมิ ผมจะติดต่อประสานงาน เจ้าของรถให้นะครับ อันนี้ขอบ 18 เจ้าของรถบอกว่าเลือกรถมาเองกับมือ คานหน้าเดิมหัวน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะ ไม่แกะไม่แงะ ข้างใน สะอาดสะอาด นี่ดูวิดีโอครับ ครับกับราคานี้ 180,000 ยังไงก็เข้ามาดูรถต่อรองกันได้นะครับ จะถูกหรือจะแพงยังไงก็เข้ามาคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัชชัยภูมิให้ด้วยเด้อ ตอนนี้ท่านก็ดูวิดีโอไปนะ คานหน้าเดิมนะครับ จะมีริ้วรอยของผ้ายางตรงคานหน้าไม่ได้ทำสีมานะเดิมๆนะครับ ท่านต้องมาดูเอง เครื่องแห้งๆนะครับ สายพานเปลี่ยนให้ใหม่ แผ่นกันความร้อนยังดีอยู่ ฝากระโปรงหน้าสะอาดนะครับ